สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวนะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ก็คือลาวรอบดึกนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเรียกให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรเด่นบ้างนะครับ ลาว วี ไอ พี เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่ศูนย์ เก้ากับศูนย์นะส่วนหนึ่งเป็นตัวรองนะครับเก้าสองนะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับ เราเน้นที่สี่ห้าหกก็อยู่ตรงท้ายๆนี่นะครับ ท้ายๆนี่นะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับโอเคนะครับอ่ามาชมกันเลย เน้นที่เก้าเนาะเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกสีเหลืองเหลืองเด่นนะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบใครจัดนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับ เก้า อืมตามนี้เลยครับอ่ะจดเอาครับ ครับโอเคนะครับ จัดไปครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปกดใจเลยครับสวัสดีครับ